แป๊บเดียวคุณผู้ชมพี่บิวหายไปแล้วสนุกมากข้างในมีของเล่นหลากหลายไงแต่ว่าเดี๋ยวแนนพาชมเองนะคะจุดแรกเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของเราตั้งแต่เป็นลิงชิมแปนซีนะแล้วก็ค่อยๆวิวัฒนาการมานี่เริ่มยืนโตตรงได้ใช่ไหมแต่ตัวใหญ่อยู่ท้องป่องอยู่ใช่ปะคะตัวถัดมาก็จะเป็น เริ่มเป็นคนตัวนี้ เขากล้าเล่นเนอะนี่รายการไม่ได้มีค่าตัวให้เหรอเนี่ยเต็มที่มากเลยอ่ะเฮ้ย พี่บิว มีความพยายามอ่ะพี่บิว
จ้าง 20 เล่น 500 เลยนะครับ คุณแนนคุณบิว <laughs> มันกันใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเราชอบ
นี่เราทำไงบรรพบุรุษ นี่เป็นยุคนี่เป็นยุคนี่เราเป็นยุคของเราไงเราก็อยากมีส่วนร่วมมา
อ๋อพอจากยุคนี้มาก็เริ่มมีความนูนขึ้นมาในส่วนอกทรงอกของผู้หญิงกลายเป็นลิงชิมแปนซีตัวเมียอะไรเงี้ยเหรอ
อิจฉาตลอด
หรือว่าหายไปไหนโหเอ้ย ห้องนี้คือห้องอะไรนะ
ห้องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเปลือกโลกอ่ะ
เกี่ยวกับโลกสีฟ้านี่ใช่ไหมก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโลกทั้งหมดนะคะแต่ว่าที่นี่มีเกมให้เล่นเยอะมากในห้องนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เออ
อันนี้คือแบบว่าให้รู้สึกถึงว่าเวลาแผ่นดินไหวอ่ะ
แผ่นดินไหวเออเราจะรู้สึกยังไง
จริงๆเมื่อกี้นะกับพี่บิวลองแล้ว 1-4 ลิตรก็ปวดหัวแล้วมึนหัวแต่อันนี้จะแรงกว่าอันนี้ประมาณ
อืม อันนี้แรงกว่า
4-6 ลิตรนะคะเดี๋ยวลองดูเป็นยังไงบ้าง
เสียวอ่ะ
เอาขึ้นเลยเร็วห้ามลงนะ
ห้ามลงด้วยเหรอ
เอาง่ายๆความรู้สึกเหมือนเนี่ยอะไรนะ อะไรวะแอบโดมิเนโซ
แต่ว่าถ้ามันเกิดกับขึ้นเราจริงๆเราจะไม่กล้าก้าวขาแน่
ไอ้นี่นะ
จริงจริงเหรอแน่แล้วนั่นลงทำไมอ่ะ
ได้ของช่วยเหลือแล้ว ก็เดินกันมานะคะหลาย
อืม
ชั้นหลายโซนแล้วเหมือนกัน
ค่ะ สนุกมาก
ค่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ต้องขอคุยกับผู้ที่ดูแลที่นี่ก่อนดีกว่านะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ดานะคะคุณผู้ชม
อาจารย์ดาค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ดาถามหน่อยที่เนี่ยแบบว่าตั้งแต่รุ่นแบบพี่สาวเนี่ยมาแบบเที่ยวกับแฟนเขาแล้วเขาเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
มีท้องฟ้าจำลองสวยงามอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มีการพัฒนาอะไรต่อเพิ่มเติมบ้างคะ
อือฮึ ในส่วนของการฉายของท้องฟ้าจำลองเนี่ยนอกจากมีการบรรยายดาวแล้วเนี่ยยังมีภาพยนตร์เต็มโดม นะคะภาพยนตร์ที่เหมือนภาพยนตร์นะคะแต่ว่าเราจะฉายขึ้นบนโดมท้องฟ้าจำลองค่ะ
อ๋อ โอ้คือ
เราก็นอนดู
ใช
ภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็น
่
อ่าค่ะ
ด้วยนะ
ค่ะ
คะ แต่ว่านายไม่ได้เห็นเสียดายพี่บิวดูดิเขามีโดมเลยด้วยใช่ไหม
<laughs> งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะมาแล้วเดี๋ยวสัญญาว่าจะพาไปดูค่ะ
ค่ะ นะคะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเข้าชม
<laughs> ค่ะ ที่นี่นะคะมีค่าบริการที่ต้องขอบอกว่าถูกมากๆค่ะเพราะว่าเราคิดค่าบริการทุกๆส่วนเลยนะคะทั้งในส่วนของการชมท้องฟ้าจำลองและชมนิทรรศการเด็กเพียง
มา
20 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ผู้ใหญ่ 30 บาทนะคะนอกจากนั้นแล้วพิเศษกว่านั้นก็คือถ้าเด็กที่ต่ำกว่า
อือฮึ
3 ขวบนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายและ
อืม
เรายังให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุด้วยค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อฟรีนะคะคุณปู่
นะคะ
ฟรีค่ะ
คุณย่าคุณตาคุณยายเชิญ
ใช่แล้วแนะนำ
มากันได้
ค่ะ
ให้มาเป็นครอบครัวค่ะ
เลย
ค่ะ
นะคะ ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ4ชั้นเนาะ
อาคารนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ 2558 เนี่ยเราหวังว่าเราจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ มีชีวิตที่มีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้น
อืม
ปี AEC พอดีด้วยไงใช่ไหมคะ
เรื่อยๆ ใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
เข้าสู่สังคมอาเซียนกันแบบว่าฉลาดฉลาดเนาะ
ใช
รอดูกันแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดามากเลยค่ะ
่ ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
บคุณค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็จะมีโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะเพราะว่ามีการนำ
อ๋อ
ค่ะ
ซีดีมาให้เราด้วยนะคะแต่ว่าเป็นภาพตัดมาเป็นบางส่วนเพื่อที่ว่าเป็นน้ำจิ้มละกันใครที่อยากจะมาดูเนี่ยดู
ค่ะเป็นภาพตัด นะคะค่ะ อ่า
ก็มาดูกันเนาะ
น้ำจิ้มก่อนว่าเจ๋งขนาดไหนนะคะในส่วนของรายการเราสามารถติดตามได้ไหนคะ
ค่ะ
www.facebook.com/แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง www.ibitchannel.com นะคะ เข้าไปกดหน้าแฟนเพจเนอะแล้วก็ดูเราสองคนผ่านใน ibit Channel ได้
ใช่แล้วอย่าลืมค่ะที่ manageronline.co.th ที่เป็นเว็บหลักของทางช่องด้วยนะคะสำหรับของส่วนท้องฟ้าจำลองราคาเว็บไซต์หรือว่าติดต่ออะไรยังไงได้บ้างคะ
อืมใช่ค่ะ อ่า
ค่ะในส่วนของเว็บไซต์ของท้องฟ้าจำลองนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.sciplanet.org นะคะหรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ก็ได้ท้องฟ้า
ค่ะ
Facebook จะใช้ชื่อว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาวรรคท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนค่ะลาด้วยภาพสวยๆนะคะของท้องฟ้าจำลองค่ะสวัสดีค่ะ
อืม